สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา อัปเดตเรื่องมิจฉาชีพ ก็คือมันก็เป็นมุกเดิมๆแหละครับ คือเขาโทรมา อันนี้เป็นผู้หญิงโทรมาหาผมนะเมื่อวาน บอกว่าจำได้ไหม จำกันได้ไหมเนี่ย โหจำกันไม่ได้เลยเหรออะไรประมาณเนี้ย แล้วผมก็รู้แล้วว่าคือมิจฉาชีพชัวร์ ผมก็เลย บอกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่ได้ยิน เพราะว่าจริงๆแล้วคือผมกำลังนึกชื่ออยู่ว่าจะเอ่ยชื่อใครดี ผมก็เลยบอกไปว่า เก๋ใช่ไหมเนี่ย คือ มิจฉาชีพอะเขาจะต้องฟังให้ชัวร์ เขาจะให้ผมพูดหลายๆรอบ เพื่อที่จะให้เขาตอบกลับมาชื่อตรงกับที่เราพูด แล้วถ้าเป็นเรื่องอื่นที่เราถามไปน่ะ บางทีเขาจะตอบตัดทันทีเลยเพราะเขาไม่มีข้อมูลเขากลัวจะพลาด แล้วผมมีคลิปเสียงให้ เพื่อนๆได้ชมกันครับได้ฟัง มีทั้งเบอร์โทรมีทั้งคลิปเสียงมีทั้งหมายเลขบัญชีม้า ชื่อบัญชีม้า ธนาคารแล้วผมก็ได้โทรไปธนาคารนั้นแล้วด้วย แล้วก็ฟังจากปากพนักงานดู ว่าเขาพูดยังไง บางที พอผมได้ยินแล้ว มันก็น่าตกใจเหมือนกันทั้งๆที่เรารู้อ่ะแต่ผมทำอะไรไม่ได้เลย ก็ คือเหมือนกับว่าด้วยกฎหมายอ่ะ ถ้าเราไม่ถูกกระทำ แล้ว โจรไม่ได้ทำเราเราไม่ได้ถูกกระทำเงี้ยมันก็จะไม่มีการเกิดเป็นคดีความกันได้เข้าใจไหม ทั้งที่เรารู้ เดี๋ยวเพื่อนๆไปรับชมกันครับเอ๋ป่ะเนี่ย
ฮัลโหล
เก๋หรือ
ฮัลโหล
เก๋หรือ
ใช่เก๋เองจ้ะ
เออ เป็นไงมั่งอ่ะ
พอดีว่าเก๋เปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็เลยโทรมาบอกให้พี่มีเบอร์ไว้เนี่ย
เอาเหรอ
ใช่
แหมแล้วเมื่อกี้โทรมาบอกให้ทายว่าเป็นใคร
ไลน์เก่าเบอร์เก่าเก๋ไม่ได้ใช้แล้วนะลบทิ้งได้เลยนะพี่นะ
อ้าวเหรอ อ่ะแล้ว
ใช่ไลน์ใหม่เก๋ก็เบอร์นี้แหละ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
ตอนนี้ก็ อยู่บ้านเนี่ย
สบายดี
จ้าสบายดีแล้วพี่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
สบายดี อ้าว
โอเคโอเคเดี๋ยวเก๋ทำธุระก่อนนะ
ได้ข่าวว่าไปได้ผัวใหม่
จ้าจ้าโอเคพี่เดี๋ยวเก๋ทำธุระก่อนค่อยว่ากัน
จ้าจ้าจ้าโอเคงั้นแค่นี้เด้อ
จ้ายังไงเมมเบอร์เก๋ไว้ด้วยนะจ๊ะ
เออเออได้ได้ได้ ฮัลโหล
จ้าได้ยินไหม
ใครครับเนี่ย
ได้ยิน ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยิน
เก๋เก๋เมื่อวานไม่ได้บันทึกเบอร์ไว้เหรอ
อ๋ออ๋อเมื่อวานมัวขายของ
ไม่พอดีเก๋มีเรื่องจะรบกวนนิดนึงคุยได้ไหม
ได้ได้ได้คุยเลยคุยเลย
จ้าก็พอดีตอนนี้เก๋ออกมาเอาของข้างนอกนี่แหละของที่สั่งเขาไว้แล้วทีนี้เอาเงินสดมาจ่ายทางร้านไม่พอ เพราะว่าเมื่อวานที่เก๋เปลี่ยนเบอร์แล้วโทรไปบอกในธนาคารมันนัดให้เข้าไปทำแอปใหม่ช่วงบ่ายสอง เก๋ก็เลยว่าจะขอรบกวนยืมก่อนได้ไหมว่าเดี๋ยวไม่เกินบ่ายสามนี่แหละจะรีบโอนคืนให้
กี่บาทล่ะ
ยอดมันขาดอยู่38,000แต่ว่ายืมวันนี้ก็คืนวันนี้นะไม่เกินบ่ายสามโมงเลย
เอาแล้วแกไปซื้ออะไรทั้ง38,000
<laughs> สั่งเฟอร์นิเจอร์เขาไว้แล้วทีนี้เขาโทรให้มาเอาตอนเช้านี่ไงแต่ทีเนี้ยธนาคารมันนัดให้ไปทำตอนบ่าย รบกวนก่อนแล้วเดี๋ยวไม่เกิน3 โมงนี่แหละจะรีบโอนคืนให้
อ่า
เออ
แล้ว เออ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 เอาส่งหมายเลขบัญชีมา
มีอะไรจดหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยว
เออหาอะไรจดเลขบัญชีหน่อย
แป๊บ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 
อืม อันนี้จะโอนเลยใช่ไหม
ก็
เพราะว่าจะได้เข้าธนาคารเลย
เออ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 
เออเออ
เอา
ได้ของจดหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วหาปากกาเจอแล้วอ่ะ
ใช่312
312
3
วันนี่
เออ
วอลอลอนอเนเนาะ
ใช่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 อ่ะแล้วก็ขอเลขบัญชีไว้ด้วยถ้าโอนมาเสร็จเข้าธนาคารแล้วจะรีบโอนคืนให้
เดี๋ยวโอนก่อนแล้วเดี๋ยวส่งไป
อ่าได้ได้ได้โอนเสร็จแล้วยังไงโทรมาบอกด้วยนะจะได้ให้ทางร้านเขาเช็คให้
แล้วไอเมื่อวานนะไม่ได้เมมเบอร์แต่ว่า
เออไม่
กด
นะ
ไอ้นั่นไป
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็โอนเสร็จแล้วก็โทรมาบอกด้วยนะ
กดไลน์ไปแล้ว
แล้วก็ดูเลขบัญชีมาให้ด้วย
จ้าเดี๋ยวจะส่งถ้าโอนแล้วเดี๋ยวจะส่งไปทางไลน์กันแล้วกันเมื่อวานกดนั่นไลน์ไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่โอเคโอเคจ้าจ้า
แล้ว
โอ้
ฮัลโหล
โอนมาหรือยัง
ใจเย็นๆสิโหไอแอปอ่ะมันแอปธนาคารมันอยู่อีกเครื่องนึงกำลังเช็คดูว่าตังพอเปล่า
อ๋อจ้าจ้าจ้าแล้วยังไงก็โทรมาบอกด้วยนะ
จ้า
จ้า
นี่จะถามอะไรหน่อย เมื่อ
ฮะ
ที่เมื่อวานที่คุยค้ากันไว้อ่ะ ที่นี่ถามบอกว่าได้ข่าวว่าแกมีผัวใหม่อ่ะจำได้ไหมล่ะ
เออก็เดี๋ยวค่อยคุยไงโอนมาก่อนรออยู่เนี่ย
โหใจ
จ้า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 
ธนาคารจะทำการบันทึกการสนทนานี้เพื่อวัตถุประสงค์ในการพัฒนาและปรับปรุงการให้บริการ กรุณารอสักครู่เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่
ค่ะต้องการสอบถามข้อมูลด้านในคะ
คือผมจะมาแจ้งโทรอายัดบัญชีของบัญชีม้าของมิจฉาชีพอะครับ
ค่ะอายัดเนื่องจากอะไรคะ
ก็เขาเป็นบัญชีม้าแล้วเขาเป็นมิจฉาชีพเขาโทรมาแล้วผมรู้ทันแล้วผมหลอกเอาหมายเลขบัญชีเขามานะครับ
ค่ะเดี๋ยวรบกวนแจ้งข้อมูลได้เลย
เนี่ยเขามาหลอกให้ผมว่าเนี่ย คือจำได้ไหมใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแล้วพอวันต่อมาก็เนี่ย แบบว่า ขอความช่วยเหลือด่วนเนี่ยสั่งของอะไรไว้แล้วต้องการเงินเดี๋ยวโอนให้ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นโอนคืนอะไรเงี้ยเขาขอ30,000อะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้โอนนะผมรู้ทัน นั่นแหละคุณคอยสังเกตอันนี้ไว้เลยเนี่ยไอเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะตรงนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลตรงนี้นะคะ
อ่ะ แล้วผมขอสอบถามหน่อยว่าสมมติเนี่ย คือเหตุการณ์อย่างเงี้ยคือผมไม่ได้เป็นผู้เสียหายเนาะผมรู้ทันแต่ว่าแล้วผมมาแจ้งอย่างเงี้ยมันจะมีผลยังไงคุณช่วยอธิบายให้ผมฟังได้ไหม
คือตรงนี้อะค่ะในส่วนนี้คือเจ้าที่ขออนุญาตเรียนแจ้งตามตรงว่าเราจะยังไม่สามารถอายัดบัญชีนี้ได้เนื่องจากว่าผู้ที่ติดต่อเข้ามาไม่ใช่ผู้เสียหายนะคะ ซึ่งในการที่จะอายัดบัญชีนี้ได้ก็ต่อเมื่อผู้เสียหายเนี่ยต้องติดต่อกับทางธนาคารต้นทางของเขาเองเพื่อให้ส่งเรื่องเข้ามาให้UOBอายัดบัญชีชั่วคราวให้ค่ะ
อ๋อเอาแล้วอย่างนี้ เฝ้าระวังอะไรได้ไหมเพราะว่าผมได้แจ้งไว้แล้วว่าอันเนี้ยมันคือบัญชีม้าแน่นอน
ตอนนี้เจ้าที่จะต้องบันทึกข้อมูลตรงนี้ไว้ให้ได้ค่ะเนื่องจากว่าตรงนี้เจ้าที่ไม่ได้เป็นในส่วนของหน้าที่ที่มอนิเตอร์ดูในส่วนของบัญชีนี้ก็จะไม่มีอำนาจในการที่จะอายัดบัญชีนี้ได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ ทำได้ก็คือว่าเป็นการ ลงข้อมูลตรงนี้ไว้ให้ว่ามี ลูกค้าติดต่อเข้ามาว่ามีการว่าบัญชีเนี้ยแอบอ้างเป็นบุคคลอื่นอะไรแบบนี้ค่ะคือเจ้าที่จะสามารถบันทึกข้อมูลลงตรงนี้ให้ได้ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็ คือระวังไว้หน่อยครับเพราะว่า
ค่ะ
อย่างน้อยอ่ะ มันก็ช่วยคนได้ครับคือคนที่มันแบบว่า เป็นประชาชนธรรมดาที่เขาไม่รู้ทันเงี้ยถ้าเขาเสียท่าเงี้ยอย่างน้อยถ้ามันเข้ามาเงี้ยคุณก็กักมันไว้หน่อยละกันถ้ามีเงินเข้าเบอร์เนี้ยนะเพราะว่า มันคือมิจฉาชีพคือผมเข้าใจว่าคุณอะทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันต้องทำตามกฎหมายถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่านั่นแหละ แล้วอย่างเงี้ยผมรู้ข้อมูลอย่างเงี้ยผมสามารถทำอะไรได้มั่งเพื่อให้บัญชีอันเนี้ย มันไม่ทำงานอะหรือผมต้องแจ้งความออนไลน์หรือว่ายังไง
คือเนื่องจากว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหายคุณจะไม่สามารถดำเนินการอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะแต่ต้องขออนุญาตเรียนแจ้งตามตรง ค่ะ
อ๋อแม้กระทั่งแจ้งความก็ไม่ได้ ถูกไหม
ใช่ค่ะถ้าแจ้งความตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ต้องขอหลักฐานอยู่แล้วอะค่ะว่า คุณโดนหลอกในลักษณะแบบไหนมีหลักฐานเป็นตัวสลิปอะไรแบบนี้ไหมถ้าไม่มีตรงนี้เจ้าที่ตำรวจเขาอาจจะไม่ได้ดำเนินการตรงนี้ให้ค่ะ
อ่า โอเคงั้นขอขอบคุณสำหรับข้อมูลมากเลยนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณที่ใช้
เพื่อนๆฟังจบแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ คิดยังไงกับคำตอบที่ได้มา ผมขออนุญาตเปิดเผยข้อมูล ที่ผมมีนะที่ผมได้มาเนี่ย เพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชน และคนที่กำลังจะถูกหลอกจะได้ไม่โดนถูกหลอก และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ